สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่รับเบิ่งรับชมเขยบ้านบก channel นะครับ ครับมื้อนี้ผมก็มาอยู่ที่ ซันสติงนะครับซันสติงที่เป็นย่านของคนไทยนะครับ ที่เพิ่นเข้ามาในจับจ่ายใช้สอยนะครับ บริเวณนี้นะครับละแวก ซันสติงนะครับ เป็นถนนระหว่างซันสติงและก็ไปหลงฐานนะครับ เป็นเยื้องๆกันมันเป็นสามแยกนะครับ ไปคาฟู่ก็ได้แล้วก็ เลี้ยวซ้ายก็มาซอยนี่นะครับ มาซอยซันสติงนะครับ ในละแวกนี้ก็สิมีร้านไทยหลายร้านนะครับ พี่น้อง ก็ แล้วแต่คนไทยเพิ่นสิเข้ามานะครับ มื้อนี้ครับ ผมสิมารีวิว ร้านหนึ่งครับของ เสี่ยออสนะครับ ที่เพิ่นมาอยู่นะครับแล้วเพื่อนที่ว่าเพิ่นมาอยู่ประจำนะครับ ที่ว่าเพิ่นสิมา support เจนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเข้าไปข้างในเด้อครับแล้วก็ไปรู้จักกับเจนะครับเพิ่น มาจากไหนจากไหนนะครับ แล้วก็ไปรีวิวว่า สินค้าในร้านนี้นะครับเพิ่นมีหยังแน่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามผมเบิ่งนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาร้านเพื่อนๆนะครับ หรือคนไทยที่เขารู้จักกันในนามร้านเจลอยนะครับนี่แหละครับร้านเจลอย อู้ของเพิ่นหลายเลยพี่น้อง ของหลายมากเลยนะครับ พี่น้อง เบิ่งที่ล่ะ ในพื้นที่ประมาณ เท่าไหร่วะ ประมาณ5 เมตรนะฮะ5 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ ก็ถือว่าหลายเติบนะครับ ในละแวกนี้นะครับ เนี่ยตั้งแต่ขนมนมเนยนะครับ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่า เกี่ยวกับของใช้จำเป็นนะครับ พี่น้องนี่ก็เครื่องแต่งหน้าก็มีนะครับ ของผู้หญิงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขามาชมสินค้าเพิ่นนะครับ หรือว่าไผที่ ผ่านไปผ่านมาในละแวกนี้นะครับ ในละแวกซันสติงนะครับ บ่ฮู้จักร้านนะครับก็เข้ามาถามเพิ่นว่าร้านเจลอยร้านไหนนะครับ
介绍哦，介绍哦，
เพิ่นโอ้โห how
介绍，好好好
how
好。
hello YouTuber โอเค นะครับ มาทางร้านนี้ก็สิเป็นพวก อาหารการกินนะครับปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ไอ้ เดี๋ยวผมให้เบิ่งพี่น้องปลากระป๋องก็ นี่รสดีรสหยังเป็นของไทยเด้อพี่น้องเห็นบ่ นำเข้ามานะครับ เสียภาษีด้วยนะครับ เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับ พี่น้อง ไวไว ไวไวนะครับ นี่ก็เป็นร้านยาสมุนเฮาก็ต้อง support ลูกค้านะครับที่เพิ่นผ่านไป ท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาคิดบ่ออกเด้อครับว่า เอ๊ะสิไปหาซื้อสินค้าแบบนี้ได้จังไดเนาะเนี่ยจังเสีย ไปกินหมูกระทะบอกครับ เนี่ย เทียบเท่าพันไทยนะฮะพันไทยนรสิงห์นะครับ เอาพันไทยอีหลีตัวนี้ อ๋อพันไทย เนี่ยพันไทยภาษาอังกฤษแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับพันไทยนรสิงห์นะครับ ซอสนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับของคนไทยเนี่ยไปทางด้าน โพเทคนะครับ แป้งเย็นนะครับ แป้ง อะไรอ่ะเบบี้ <laughs> จ้ะ อ่ะผมก็จำไม่ได้ผมก็เลยความเป็นเด็กหน่อยไปแล้วเอ้ยนี่ครับ หลัก อันนี้ก็เป็นวัสลีนนะฮะ ไผที่ผ่านไปผ่านมานะครับ คิดบ่ออกว่าโอ้สิไปหาของสิ่งนี้ได้จังไหนเนาะนะครับ มานี่นะครับร้านเจลอยนะครับ เพิ่นกับบริการของไทยนะครับ นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นี่แป้งตางูพี่น้องแบรนด์ Snake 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 แบรนด์ Snake นี่กะทิชาวเกาะโอเคนะครับ มานะครับไถสีผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็เดี๋ยว ครับทั้งด้านแคบหมูก็มีครับผม แคบหมูนี่21 บาทครับ21 บาทแล้วก็มีหมูถั่ว ถั่วนี่ก็สิไปนะบดตำ
มีทุกๆอย่าง
นำเขาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
เอาหาเจ๊ เจ๊ไปเดินไปเดิน
ครับ ไอ้สินค้าที่ในร้านก็ผมก็รีวิวนะครับนะเดี๋ยวผมสิพามาเบิง มันรู้จักกับเจนะครับ เพื่อผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ ในละแวกนี้ก็สิได้ เห็นเจเพิ่นกันนี่อันนี้ก็ นี่ครับแนะนำให้ในเจลอยครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
เจลอยนะโอ้โหสวยมากนะครับ
จ้า อู้แก่แล้วแก่แล้ว
ผม โอ้เห็นแต่ชื่อนะครับเห็นแต่ได้ยินแต่ชื่อนะครับ
จ้า ก็แถวนี้ก็มีร้านไทยเยอะมีหลายหลายร้านอยู่
ร้านไทยเยอะนะครับ แต่ว่า
มี
สินค้าเพิ่นก็มีซ้ำๆกัน แต่ว่าการ
ใช่มีหลายอย่าง
อุปนิสัยนะครับ อุปนิสัยหรือว่าการ take care ลูกค้านี่เจลอยนี่เขาถือว่าอันดับหนึ่งอยู่เลยนะครับ ในละแวกนี้นะครับไผๆก็ผมก็ได้ยินนะครับ ผมก็ได้ยินชื่อว่าร้านเจลอยเด้อร้านเจลอยเด้อนะครับเพิ่นก็มีร้านอะไรอีกนะเจ๊
มี หมูกระทะจิ้มจุ่ม
อ๋อหมูกระทะจิ้มจุ่มนะครับอยู่ข้างๆนะครับ
อยู่ข้างๆเออเปิดสอง ห้องติดกัน
ถ้าใครสนใจที่จะ
จ้ะมีอาหารตามสั่ง
แวะมาที่ ซันสติงนะครับ อาหารตามสั่งก็มีด้วยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว มีอาหารตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเออ
อ๋อ มีก๋วยเตี๋ยวโอ้โห อ๋อ
บะหมี่เกี๊ยว
อ๋อสุดยอดเลยครับเนี่ย
มีหลายอย่างอยู่จ้ะ
เจลอยครับนะครับ ตามที่รีวิวไปนะครับเนาะ
จ้า
ร้านเฮา เข้ามาได้เด้อครับ เด้อยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับทุกคนจ้าคนไทยประเทศไหนก็ต้อนรับหมด
จ้า จ้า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 ครับผมอ๋อก็ เห็นแล้วก็อุ่นใจเนาะพี่น้องเนาะเฮามาเฮาก็โอ้นี่อาหารกระป๋องก็มีเนาะนะครับ เฮามา จะต่างถิ่นนะครับแล้วเฮามาเห็น คนบ้านเดียวกันนะครับแล้วก็ยิ่งเห็น ร้านลักษณะนี้นะครับแล้วก็เพิ่นก็ ต้อนรับเฮาอบอุ่นใจนะครับเฮาก็ดีใจได้พี่น้องเฮามาเฮาก็โอ้เขาไปหาร้านเจ้ลอยก็น่านะครับก็ยินดีนะครับท่านสติงนะครับท่านสติงแล้วก็สอบถามได้นะครับผมก็ ว่าจักซอยที่แน่ชัด ว่าซอยอีหยัง ฮะ ซอย8 ซอย108หรอเจ๊ซอย108บอกเขาว่าซอย108นะครับมาร้านเจ้ลอยนะครับเพิ่นมีทั้งอาหารตามสั่งมีร้านคาราโอเกะนะครับข้างๆเพิ่นนะครับแล้วก็ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเพิ่นนะครับ เชื่อเลยว่าสิ่งที่พี่น้องอยากได้นะครับหรือว่าสิ่งพี่น้องต้องการในร้านไทยนะครับมีครบแน่นอนครับจังผมนี่มายางไปนี่ที่คลิปที่ผมรีวิวให้เบิ่งเนี่ยครบหมดนะครับพี่น้องนะ คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับร้านเจ้ลอยนะครับอยู่ซันสติงนะครับโอเคนะครับ ร้านเพลินเพลินบ่ ร้านเพลินเพลิน ร้านเพลินเพลินจิ้มจุ่มนะครับ ครับฝากไว้ด้วยครับด้วยจาก เขยบ้านบก channel นะครับรีวิวให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับที่ผู้ใดสิมาซันสติงหรือว่าผู้ใดสิมาไต้หวันนะครับ คิดบ่ออกบอกบ่ถือไปบ่พอ อีหยังที่หาบ่เจอนะครับมานี่ครับร้านเจ้ลอยนะครับซันสติงร้านเพลินๆครับที่เดียวครบครันครับขอบคุณครับจากเขยบ้านบก channel ครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ